บริการรับจ้างจุดที่ปั๊มไฟ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านโปรดถอยลงเส้นขาวขอบชานชาลาที่ 9ขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่หัวลำโพงนะฮะผมจะพาทุกคนไปดูรถจักรไอน้ำจากสงครามโลกครั้งที่2ที่ยังวิ่งได้อยู่นะครับผมตอนนี้เขามาจัดแสดงที่หัวลำโพงนะครับ ก็กิจกรรมก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ก็ถึงวันที่ 16 มกราคม 2565 เท่านั้นนะครับผม ถ้าใครพลาดตรงนี้บอกเลยว่า อาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับบรรยากาศแบบนี้เพราะตอนนี้เขามีแจกสแตมป์100 ปีแล้วก็ พวงกุญแจด้วยนะฮะ ก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศรถจักรไอน้ำ ที่ยังวิ่งได้จากสงครามโลกทั้งหมด4 คันนะครับผม บรรยากาศเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าฮะ ก็จะอยู่ระหว่างชานชาลาที่4และที่5นะครับผม เราจะไปดูเป็น อย่างช้าๆกันเลยดีกว่านะฮะ นี่เป็น C715 นะครับ ข้างบนนั้น เป็นไม้นะฮะ แน่นอนว่ารถจักรไอน้ำสมัยก่อนก็ใช้ไม้ในการทำเชื้อเพลิงนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปชมกันเรื่อยๆนะครับผม แน่นอนว่าขึ้นไปมิได้นะฮะ เราก็มาชมกัน พอหอมปากหอมคอนะครับผม ล้อครับล้อ ที่ปล่อยไอน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะฮะ ความสวยงามนะครับความสวยงาม713นะครับผม 45615นะครับผม713รฟท.นะฮะ แน่นอนนะครับผมก็ยังวิ่งได้นะฮะวิ่งได้
ขบวนรถ713กรุงเทพหนองคาย เมื่อเวลา 10:15 น.จอดเทียบขบวนชานชาลาที่ 10 รอการเคลื่อนที่ค่ะขอบคุณค่ะ
สภาพยังสวยนะฮะยังสวย ดูกันอย่างสว่างๆนะครับผมโอ้แสงได้มาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีก2คันนะครับผม นี่เป็น824นะฮะ
รับทราบ
ก็ทำขบวนรถนำเที่ยวนะฮะ
ขณะนี้ขบวนได้รับขบวนรถ713กรุงเทพหนองคายเที่ยวทางเวลา 20:45 น.จอดเทียบขบวนชานชาลาที่ 10 รอ
คันนี้ใช้เป็นน้ำมันเตานะครับผมใช้เป็นน้ำมันเตา
ค่ะ
ก็ยังใช้เป็นน้ำมันเตาอยู่นะฮะ คันนี้จะใหญ่กว่าข้างหลังนะครับผม ยังคงความสวยงามนะฮะ นี่เป็นอีกคันหนึ่งนะครับผม 850 นะฮะ ที่ยังสามารถวิ่งได้เนี่ยก็ทำขบวนอยู่ด้วยนะ ก็ มาถ่ายรูปกันได้นะครับผมทำกิจกรรมมาได้ถึงวันที่ 16 นะฮะ ลวดลายสวยนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะรถจักรไอน้ำต้องบอกว่า ยังวิ่งได้อยู่นะครับทุกคนยังวิ่งได้อยู่นะฮะ